เห็ดตะไคร้ค่ะเห็ดตะไคร้ใหม่ๆสดๆเลยค่ะ
ครับ ครับเห็ดตะไคร้ครับกำลังตุมๆน้องเห็ดตะไคร้เด้อมารีบมาซื้อด่วนๆเลย
เห็ดรวมนึ่งหอมแกงค่ะ
ครับ เอามะขามป้อม อ๋อนี่สมอไม่มีเนาะมีมะขามป้อม
หมอหลวงหมดแล้ว
จ้ะ เอามะขามป้อม อ๋อนี่สมอไม่มีเนาะมีมะขามป้อม
หมอหลวงหมดแล้ว
จ้ะสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้วันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีสองห้าหกหกครับพี่น้อง เดือนสุดท้ายของสิ้นสิ้นปีแล้วนะครับ นี่ครับวันนี้พามาอัปเดตกับ ร้านแผงขายของป่ากันนะครับเส้นถนนนางรองปะคำนะครับ นี่รถที่วิ่งไปนั่น ไปทางอำเภอปะคำนะครับรถที่วิ่งสวนมานั่นคือจะเข้าอำเภอนางรองนะครับ ร้านจะตั้งอยู่ตรงยูเทิร์นเลยป้อมตำรวจหนองไทรมานะครับก่อนถึงตัวอำเภอปะคำนะครับเข้าไปรับชมกันครับพี่น้องว่าวันนี้จะมีสินค้าอะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับทั้งเห็ดป่าของป่านะครับเข้าไปรับชมนะครับ ไปครับเข้าไปรับชมสินค้ากันครับพี่น้องว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ
มีเห็ดตะไคร้ตูมนะคะเห็ดเงินก็มี
เดี๋ยวคุณยายเราบอกเลย นี่ครับ
สะเดาก็มี
อ้าวเริ่มจากด้านนี้เลยด้านนี้มีอะไรนะคุณยายปลาไหลเนาะ
กล้อยก็มี ปลาไหล
ปลาไหลครับ
เห็ดรวมลวกพร้อมแกงหัวข่าเห็ดตะไคร้ค่ะเห็ดตะไคร้ใหม่ๆสดๆเลยค่ะ
ครับเห็ดรวมนก ข่าครับ ครับเห็ดตะไคร้ครับกำลังตุมๆเลยครับพี่น้อง
มีทั้งตูมมีทั้งบานค่ะแล้วก็มีสะเดาค่ะ
ครับ สะเดาก็มีครับ
หน่อไม
นี่
้
มีหน่อไม้มีมะขามป้อมมีสมอครับ นี่
จ้า
โอเคเดี๋ยวไล่ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ
มีหนู
นี่
หนูก็มีนะคะ
นี่ยายตุ๊กอีกคนนึงนั่งอยู่ร้านนี้นะครับ นี่มีกลอย
ซอย
มะขามป้อมครับ
ผักป้อม
สมอครับ มะขามป้อมและสมอ
ก็อาหารป่านะคะ
นี่เดี๋ยวพาดูในถังครับในถังเราเป็นไฮไลท์ของวันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเปิดถังให้ดูพี่น้องเลย
ค่ะยกโลก็มีนะคะสองร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวผมเปิดถังให้ดูนะครับ นึบนี่ในถังเรา
เอาเป็นตัวก็ได้
นี่มีหนูนาครับพี่น้องใครอยากทานหนูนาเชิญมาที่ร้านเยตุกกะยีรีเลยเห็นไหมครับหนูนา
นี้ร้านของไม่เยอะเท่าไหร่รวมกันแล้ว
ครับอืม มีปลาไหลด้วย โอเค ไปเดี๋ยวไปชมทวนสินค้ากลับกันนะครับวันนี้ นี่หนูนาหนูนาพี่น้องใครอยากทานมาหนูนา มาเลย ได้สินค้ากลับไปอีกนิดนึงนะครับอืม เยตุกผมนั่งสวยๆนั่นอีกคนนึง นี่มีปลาไหลครับ สินค้าวันนี้ครับนี่หลากหลายครับ สมอ สมอ
สมอเอามาก่อนจ้า
มะขามป้อมครับ มะขามป้อม กลอยสะเดาโอ้สะเดาน่ากินนะคุณยายเนาะสะเดาขมไหมน่าคุณยายไม่
ไม่ขมค่ะ
สะเดาไม่ขมนะครับ
เห็ดตะไคร้นะคะ
นี่ ตะไคร้อีกพี่น้องเห็ดตะไคร้เด้อมารีบมาซื้อด่วนๆเลย
เห็ดรวมนึ่งหอมแกงค่ะ
ครับ
หัวข่าก็มี
ครับนี่แม่ค้าผมมี
จ้าสะเดาค่ะตัวนี้สะเดามันนะคะ
นะครับรีบมาซื้อด่วนๆเลยพี่น้อง หมดก่อนไม่ได้เด้อพี่น้องเรื่องรีบมาเด้อครับรีบมา ไปครับเข้าไปดูสินค้าร้านย่าเกลอีกร้านหนึ่งนะครับนี่ครับถนนที่ไปนั่นคือไปทางอำเภอนางรองนะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งของร้านยายตุ๊กกับยายลีนะครับตรงข้ามๆเยื้องๆกันนะครับเข้าไปรับชมสินค้าร้านย่าเกลนะครับว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะครับพี่น้อง ไปครับรับชมกันเลย ไปครับไปอัปเดตสินค้าร้านย่าเกลครับวันนี้วันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีสองห้าหกครับพี่น้องนี่ครับอันดับแรกเลยไฮไลท์ร้านยาเกลครับ หนูนาพี่น้องหนูนาไปรับชมครับว่ามีกี่ตัวมีเยอะไหม ว้าวใครอยากทานหนูนามานะครับหนูนาร้านยาเกลเด้อพี่น้องนี่ มีนะครับหนูนาสินค้าต่อไปครับไปรับชมกันนี่ครับมีสมอ
หอมป้อม
เอามะขามป้อม <laughs> อ๋อนี่สมอไม่มีเนาะมีมะขามป้อม
สมอหลวงหมดแล้วสมอนี่แหละไอ้กำป้อมนี่แหละแกจัด
จ้า อืม มีมะขามป้อมครับนี่ตามสินค้ามีหน่อไม้ครับหน่อไม้ถุงครับหน่อไม้ดองครับพี่น้องกล้วยฉาบครับกล้วยฉาบเราราคาถูกๆแซ่บๆเด้อพี่น้องเรามาซื้อชิมเด้อกล้วยฉาบร้านยาเกลนะครับ เราทำเองเด้อครับพี่น้อง ทำเองนี่ วันนี้นะครับสินค้าเห็ดหมดแล้วเนาะ
จ้ะเห็นหมดแล้วจ้ะ
อืมเห็ดขายหมดแล้วครับวันนี้มานะครับพี่น้องนี่ร้านยาเกลนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ยาเกลเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
ตื่นอยู่นะจ้า
จ้ามาช่วยกันซื้อได้เด้อเห็นไหมแม่ค้าเราบอก เห็นนะครับ